เว้ยใช่เป็นหลายคนก็รอคอยฟ้าใสกับโมเมนต์ที่ได้กลับบ้านอย่างเป็นทางการ officially เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกแบบ
เรียกว่าพูดกี่ครั้งก็รู้สึก
อบอุ่นอะตอนนี้ มันก็เต็มที่ได้เลยในการที่จะกลับไปหารุ่นน้อง ในการที่เราจะมีส่วนร่วมใน journey ต่างๆ ค่ะกับกองด้วย แล้วก็ทุกคนก็บอกแบบความรู้สึกว่าเออดีใจที่ฟ้าใสได้กลับมา แล้วก็อย่างบนเวทีเลยค่ะว่าขอให้ คิดซะว่าที่นี่ก็เป็นบ้านหลังที่สองแต่เดี๋ยวก่อนนะพี่มอร์ฟีนเป็นคนมอบให้วีนาในปีนี้นะ
ไม่แต่แบบ
แต่ฟ้าใสแค่แบบว่าเพิ่มกิฟนิดนึงก็ เอาจริง ๆ วันนั้นน้องก็เป็นคนที่ deserving กับมงกุฎมาก ๆ อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจนะคะ ของทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องด้วยสำหรับ Miss Universe สระบุรี
ในวันนั้น อืม
รู้สึก happy เพราะว่ามันหมายความว่ามันไม่ใช่เป็นการรอคอยของฟ้าใสคนเดียวค่ะ ก็หลายคนก็รอคอยเว้ย
ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นหลายคนก็รอคอยฟ้าใสกับโมเมนต์ที่ได้กลับบ้านอย่างเป็นทางการ officially เหมือนกัน ก็เลยรู้สึกแบบ
เรียกว่าพูดกี่ครั้งก็รู้สึก
อบอุ่นอะ
ต้องมีน้ำตาออกมาใช่ไหมลูก
ที่มันเหมือนเวลาที่เรา ทุกคนก็รู้ค่ะว่ากว่าฟ้าใสจะมาถึงมงกุฎ Miss Universe Thailand 2019 ได้อะฟ้าใสเป็นตำนานนางรองมาตลอด แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าเราจะได้ชัยชนะเป้าหมายที่เราต้องการ แล้วมันเหมือนพอเราได้แล้วมันเหมือน จะเรียกว่ายังไงมันเหมือนมันไม่สุดอะค่ะ เอาพูดแบบนี้มันเหมือนมันไม่สุด มันไม่สามารถเรียกได้เต็มปากค่ะ แต่ตอนนี้ มันก็เต็มที่ได้เลยในการที่จะกลับไปหารุ่นน้อง ในการที่เราจะมีส่วนร่วมใน journey ต่างๆ ค่ะกับกองด้วย ก่อนที่จะเชิญมงกุฎขึ้นเวทีอะค่ะ ก็ตอนนั้นก็อยู่เบื้องหลังแล้วก็แบบตอนนั้นพี่เอสก็บอกเหมือนกันว่าพี่มอร์ฟีนเป็นคนคิด
แดง
ใช่เป็นคนคิด ซีนนี้ให้อะไรแบบนี้ แล้วก็ทุกคนก็บอกแบบความรู้สึกว่าเออดีใจที่ฟ้าใสได้กลับมา แล้วก็อย่างบนเวทีเลยค่ะว่าขอให้ คิดซะว่าที่นี่ก็เป็นบ้านหลังที่สองแต่ว่าก็จะมีบ้านหลังที่สองอีกหลากหลายจังหวัดค่ะที่กำลังจะตามมาเหมือนกัน
ไหนๆก็พูด
ไม่ถึงกับทุกจังหวัดไม่ถึงกับทุกจังหวัดแต่ว่าก็มีหลายจังหวัดที่ติดต่อมา แต่ว่าบางจังหวัดมันก็ชนจริง ๆ ค่ะ
คือต้องปฏิเสธไปบ้างใช่ไหมฟ้าใส
เสียดายเหมือนกันเพราะว่าบางจังหวัดคือคิวไหนที่ติดต่อมาก่อนแล้วฟ้าใสรับปากเอาไว้อะ เวลาที่มีจังหวัดอื่นติดต่อมาวันเดียวกันฟ้าใสก็ไปไม่ได้ ถึงแม้ว่าเขาก็จะแบบเสนอเงินค่อนข้างเยอะขึ้นแต่ว่าของฟ้าใสคือฟ้าใสเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ
เพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ย
commit กับใครแล้ว แล้วฟ้าใสก็ไม่ผิดคำพูดไม่หนูรู้สึกว่าใจเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เวลาที่เขาให้
คือเรารับปากไปแล้วใช่ไหม
ใช่เวลาที่ใครให้ใจหนูมาแล้วเขาแบบว่าขอล็อกคิวล่วงหน้าเลยอ่ะแบบ ฟ้าใสก็แบบว่าโอเคแบบเขาขอคิวมาก่อนแล้วก็รับปากเขาแล้วเราจะไม่มีการเปลี่ยน เลยใช่ค่ะติดต่อมาได้อยู่
แต่ว่าตอนนี้เหมือนจังหวัดไหนที่กำลังจะเปิดตัว
ติดต่อมาได้อยู่เรื่อย ๆ ได้เลยค่ะ ก็อาจจะมีแค่บางวันที่ ที่แบบว่าที่
ที่มีเวลาได้พักผ่อนบ้าง
มันสามารถไปต่อได้เพราะว่า
อ๋อสามารถไปต่อได้ถ้าเกิดจัดที่กรุงเทพ
ใช่เพราะว่าบางงานเขาจะจัดช่วงกลางวัน แล้วบางงานก็จะจัดช่วงเย็นค่ะ อันนี้ก็สามารถแบบวิ่งได้ใช่แต่ว่าบางวันก็อาจจะไปไม่ได้จริง ๆ เพราะว่าเขาเหมือนจะมีวันหนึ่งในเดือนหน้าค่ะ ที่จัดการแบบชนกันประมาณ 8 8 9 จังหวัดอะค่ะในวันเดียวอันนั้นก็อาจจะต้องขอโทษจริงๆค่ะใช่แต่ถ้าเกิดมีสมมุติบางคนเขาก็
ชนกันหมดหลายจังหวัดเลย
เขาเรียกว่าอะไรอะมี trick ของเขาอันนี้ประทับใจมากก็คือถึงแม้ว่าฟ้าใสไปงาน final ไม่ได้ แต่เขาก็ขอไปช่วงเก็บตัวหรือช่วงขวัญใจจังหวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ให้ไปช่วย train ช่วยดูน้องๆตั้งแต่พี่ขอถามอีกหนึ่ง
ใช่ใช่ค่ะก็
moment สิที่เรามอบมงกุฎให้กับวีนา
เดี๋ยวก่อนนะพี่มอร์ฟีนเป็นคนมอบให้วีนาในปีนี้นะแต่ฟ้าใสแค่แบบว่าเพิ่มกิฟนิดนึงอะไรก็
ไม่แต่แบบ
เอาจริง ๆ วันนั้นน้องก็เป็นคนที่ deserving กับมงกุฎมาก ๆ ในเรื่องของ performance แบบทุกอย่างองค์รวมอะค่ะการตอบคำถามทุกอย่างก็คือวันนั้นเป็นวันของน้องจริง ๆ แล้วก็อยากจะบอกว่า หลาย ๆ คนเชียร์น้อง เพราะว่าทุกคนก็จะเห็นใครที่ติดตามน้องตั้งแต่ปี 2018 2020 2023 น้องก็จะเห็นถึงความเป็น fighter ของน้องมาเรื่อย ๆ แล้วก็มีความล้มแล้วก็พร้อมที่จะลุกขึ้นสู้แล้วก็เดินต่อไป ดังนั้นก็อยากจะเป็นหนึ่งในกำลังใจนะคะของทุกคนที่เป็นกำลังใจให้น้องด้วยสำหรับ Miss Universe สระบุรี
ในวันนั้น
เหมาะสมมากในเรื่องของ full package ค่ะ ใช่